เอา ไม่รู้จะกล่าวอะไรนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณ คุณครูวาสนาที่เราได้ร่วมงานกันมา แล้วก็ ลง เรือลำเดียวกันในครอบครัวของโรงเรียนบ้านหนองหว้านะครับ แล้วก็ ขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่ ทุกส่วนนะครับ ทุกมือทุกสมองของเรามาช่วยกันทำงาน แล้วก็ขอบคุณลูกๆที่ ใช้ความร่วมมือ ในการทำงานนะครับ ทั้ง ทุกส่วนนะครับ ทั้งโรงเรียน ทั้งผอ.ทั้งคุณครูและก็นักเรียน แล้วก็รวมทั้งชุมชนของเราด้วยนะครับ ซึ่ง ทุกคนทุกสมองทุกความร่วมมือนั้นจะช่วยพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองหว้าของเราตลอดไปนะครับ แล้วก็ในโอกาสที่ คุณครูวาสนา ต่อไปนักเรียนก็จะต้องเรียกว่าคุณแม่ครูแล้วนะครับ คุณแม่ครูวาสนาก็จะ เกษียณอายุราชการไปเสร็จแล้วก็จะไปใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ แต่ยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับ ยังเป็นข้าราชการบำนาญอยู่ เสร็จแล้วกลับมาโรงเรียน หวังว่าคงจะกลับมาโรงเรียน แล้วก็เป็นแม่ของลูกๆทุกคนนะครับ
ไอ้กล้องอะเออ
สำหรับ อายุราชการ ที่จะ ที่ครบ หกสิบ ปีก็เป็นตามวาระนะครับ ปีหน้าจังมาส่งคุณครูดวงเด้อ นะปีหน้าส่งคุณครูดวงอีกผู้หนึ่ง ปีต่อไปมาส่งผอ.กับคุณครูประพิชยาเด้อเรียกกันไป คอยทยอยทยอยกันไปเด้อบัดนี้นะครับ ปีต่อไปแม่นกอีกว่าสันเนี่ยกระซิบมาก ต่อไปคุณครูสังคมเป็นเจ้าพ่อเลยบัดนี้ <laughs> เป็นผู้อาวุโสนะครับ โอ้ยวสาให้มันฮอดนะครับสำหรับคุณครูที่ท่านหนึ่งที่เกษียณอายุด้วยกันด้วยกันยัง ไม่สามารถที่จะมาได้ก็คือคุณครูสุพีนะครับ คุณครูสุพีแสนแก้วก็เกษียณอายุราชการเหมือนกันนะครับ
วิธีในการถือโทรศัพท์
ก็ขอให้พวกเราได้ ส่งจิตใจไปอวยพรให้กับ คุณครูสุพีนะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และก็สำหรับคุณครูวาสนานั้นก็ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยที่และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพถือได้จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านได้มีความสุขตลอดไปนะครับ ทั้งนักเรียนทุกคนคุณครูทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ